สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ดอนเมืองโทเวขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร แอร์แคเรียเย็นสบายหลับฝันดี แอร์ห้องนอนต้องแคเรียอินเวอร์เตอร์ ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าคอดี้ไทย เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวสารการเงินนะคะ ไปกับพวกเราสองคนใน Money Go Round นะคะ วันนี้ยังคงทำหน้าที่แทนอาจารย์วีระที่จะพาไปทัวร์ไกลหน่อยคุณมนชัย วันนี้ไปถึงยุโรปเลย
กลับไปถึงยุโรปแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศของประเทศที่จะพาไปไม่สู้ดีจริงๆยุโรปช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศเขาก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับจากเรื่องของปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจแต่ที่กรีซเนี่ยวิกฤตสุดโดยเฉพาะนี่เป็นอีกรอบหนึ่งที่ทุกคนกังวลแล้ว
ค่ะ ใช่ตอนนี้นะคะ
ครับ
โลกกำลังหวั่นอกหวั่นใจนะคะ แล้วก็มองไปที่กรีซนะคะ
ครับ
ประเด็นสำคัญรู้กันอยู่นะคะ ว่ากรีซมีปัญหาเรื้อรังเรื่องของหนี้ท่วมนะคะหนี้สาธารณะเขาสูงมากเหลือเกินนะคะ
ครับ
ถังแตกเพราะว่ารัฐบาลนี่เป็นหนี้สูงนะคะ
อืม
ตอนนี้หนี้ก็อยู่ที่สักประมาณ 160 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP
โอ้โห
ประเด็นก็คือในวันศุกร์นี้นะคะ จะเป็นเส้นตายที่กรีซนั้นจะคุยกันกับเจ้าหนี้อีกครั้งหนึ่งจะไปคุยกันทั้งเรื่องของหนี้เก่านะคะ
ครับ
ว่าจะต้องชดใช้ให้ทันกำหนด
อืม
รวมไปถึงเงินกู้ก้อนใหม่ก็จะขอเขาด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เงินเกลี้ยงคลังไม่มีเงินบริหารประเทศเหมือนกัน
ครับ คือกรีซสภาพตอนนี้ยิ่งกว่าคำว่าถังแตกอย่างที่ทางคุณวรินทร์มาศบอกไว้
ค่ะ
160% ของ GDP คุณผู้ชมดูรายการหมายถึงอะไรหมายถึงเท่าที่จะผลิตเท่าที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ในประเทศได้สร้างมูลค่าขึ้นมา100บาทเป็นหนี้แล้ว160บาท
ค่ะ
ก็คือนอกจากที่หามาได้ทั้งหมดใช้ไม่พอแล้ว60บาทยังเป็นหนี้ที่ติดลบนี่ไม่รวมการบริโภคหรือว่ามาตรการต่างๆในภาครัฐด้วย
ใช่
กระทั่งว่าตอนนี้พันธบัตรของกรีซเขาก็เรียกว่าจังบอนไปแล้ว
ค่ะจังบอลหรือว่าระดับในการลงทุนเขาเรียกว่าระดับขยะระดับขยะนี่ก็คือแทบที่จะไม่มีมูลค่าในการประเมินเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือถ้าจังบอลนี่คุณมนชัยก็หมายถึงว่าขยะขนาดนี้ก็จะไม่มีใครที่จะสนใจมาลงทุนพอไม่มีใครที่จะสนใจลงทุนนะคะ
อืม ครับ
รัฐบาลกรีซปกติแล้วการออกพันธบัตรก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการลงทุนของรัฐบาล เพราะว่า
ครับ
รัฐนี่ถือว่าน่าเชื่อถือที่สุดในตลาดเงินนะคะ ถ้าออกพันธบัตรมาจะกู้ยืมเงินจากใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือว่าต่างประเทศ หรือว่าบริษัทเอกชน
ครับ
ก็มักจะน่าสนใจที่สุด เพราะว่าคือการันตีว่าเป็นลูกหนี้ที่น่าเชื่อถือมากนะคะ
อืม ครับ
คือมีเงินคืนให้เราได้ แต่กรีซนี่ระดับขยะก็คือไม่มีความน่าเชื่อถือในการจะไปยืมเงินในตลาดเงินอีกแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็ต้องขอเงินจากเจ้าหนี้
อืม ครับซึ่งเรื่องของการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรของกรีซเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่เขากดดันไปที่รัฐบาลกรีซนี่แหละให้ดำเนินการตามแผนที่ทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่า
ค่ะ
ECB เขากำหนดไว้ แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าภายในประเทศของกรีซเองเขาก็ยังมีปัญหาและช่วงที่ผ่านมาเจอเรื่องของหนี้ก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลกันอีกด้วยครับ
ใช่ค่ะคือปัญหาเนี่ยนะคะเรื้อรังมาตั้งแต่ปี 2009 ที่กรีซประกาศนะคะที่จะขอรับความช่วยเหลือจาก IMF นะคะขอความช่วยเหลือจาก
อืมครับ
EU และ ECB เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้หนี้ท่วมแล้วนะคะและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปว่าก็ไม่สามารถไปขอกู้ยืมเงินในตลาดเงินได้อีกแล้วนะคะสูญสิ้นความสามารถโดยสิ้นเชิงปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่ปี
ครับ
2009 2010 2011 จนปีนี้นะคะ
อืม
2015 แล้วนะคะกรีซขอความช่วยเหลือมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกนี้ตัวเลขสักประมาณ 170,000 กว่าล้าน
ครับ
ยูโรนะคะ ครั้งที่ 2 ขออีกนะคะ ไม่พอขออีกประมาณ 70,000 กว่าล้านยูโร และกรีซเขาจะได้รับเงินเรื่อยๆนะคะ
อ่ะ
เจ้าหนี้คือไม่กล้าให้เบิกเต็มจำนวนเจ้าหนี้ก็ค่อยๆให้นะคะแต่ว่าคือระหว่างที่เจ้าหนี้เขาค่อยๆให้เงินกรีซเขาก็จะดูมารยาทดูพฤติกรรมนะคะ
อ๋อ ครับ
ว่าลูกหนี้นี้มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า
อืม
สามารถที่จะมีเงินมาคืนเขาได้ไหม ตัดลดค่าใช้จ่ายหรือยัง
ครับ
ลดข้าราชการหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ การหั่นค่าใช้จ่ายมากมายที่เขาเรียกกันว่ารัดเข็มขัด
อืม
รัดกันจนหน้าเขียวหน้าดำหน้าแดงประท้วงกันทั้งประเทศ
ฮะ
ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นกรีซเนี่ยตอนนี้ยังลำบากอยู่ แต่เขาก็ต้องการเงินช่วยเหลือรอบต่อไป
อืม
24 เมษายนนี้
ครับคือเงินที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาจะขอกันเนี่ยเขาหมดช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้วกรีซไม่มีเงินจริงๆตอนนี้ที่จะใช้หนี้อย่าว่าแต่เอาไปพัฒนาประเทศนะครับแล้วกำลังจะมีการประชุมอย่างที่คุณวรินทร์มาศว่าครับคุณผู้ชมมีการประชุมของรัฐมนตรีคลังในกลุ่มยูโรโซนเพื่อที่จะคุยกันเรื่องนี้ง่ายๆคือกรีซพบเจ้าหนี้นั่นแหละ
ใช่ ค่ะ ค่ะกรีซพบเจ้าหนี้นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นการพบที่ตอนนี้กรีซค่อนข้างจะ ง่ายๆนะคะว่าจนตรอกพอสมควรนะคะ
อืม
ประเด็นก็คือตั้งแต่ปี 2009 มารัฐบาลเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ เพราะมีปัญหาการเมืองภายในประเทศนะคะชุดแล้วชุดเล่าก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าชุดล่าสุดนี่เป็นประเด็นคุณมนชัยเพราะว่าพรรคที่เข้ามาเป็นพรรคซ้ายจัดพรรคนี้ชื่อว่าพรรคไซริซ่านะคะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งก็ได้เปิดตัวกับโลกไปพอสมควร หัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะ ก็ประกาศกร้าวเลยนะคะ บอกว่าขอปลดแอกนำพากรีซไปเป็นอิสระ ขอปลดแอกจากการเป็นลูกหนี้ที่เรียกว่าเป็นลูกหนี้ทาสเขาบอกว่าโหดมากนะคะ
<laughs> ฮะ ครับ
คนกรีซเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นกับการต้องถูกบีบ
อืม
ให้ตัดลดค่าใช้จ่าย ต้องไล่ข้าราชการออก ต้องลอยแพคน ต้องมาตัดลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
ครับ
คนกรีซลำบากมามากแล้ว และจะไม่ขอลำบากอีกต่อไป
พูดอย่างนี้เหมือนจะไม่ใช้หนี้เลยนะ
เหมือนจะไม่ใช้หนี้แต่ปรากฏว่าสุดท้ายในฐานะผู้นำประเทศคุณมนชัยคือพูดกับประชาชนพูดได้นะคะอย่างหนึ่งแต่พอมาอยู่ในเวทีระหว่างประเทศจริงๆต้องมานั่งนะคะเจอคุณแองเกลาเมอร์เคิลนั่งจ้องหน้านะคะเจอคุณฟรองซัวอลองนั่งมองหน้า
ครับ อ่า มีแต่เจ้าหนี้
มีแต่เจ้าหนี้นะคะคือเป็นหนี้ก็ต้องใช้อ่ะและคือที่สำคัญเนี่ยนะคะคือถ้าไม่ใช้หนี้หรือว่าไม่ขอหนี้เขาไม่ขอเงินกู้เขาเพิ่มเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนในการที่จะไปบริหารประเทศ
ครับ ครับ ครับก็คือหนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปกู้เขามาแล้วก็เอามาใช้ที่สำคัญคือก็ไม่ได้ไปถูกวิ่งชิงปล้นที่ไหนจะเรียกปลดแอกก็ไม่เชิงแต่ทีนี้กลุ่มหนี้ปัจจุบันนี้คุณวรินทร์มาศลองพูดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนซะหน่อยเป็นใครกันบ้างเจ้าหนี้กรีซ
ค่ะ ใช่ ค่ะเจ้าหนี้ของกรีซนะคะก็เรียกว่ากลุ่มทรอยก้านี่ประกอบไปด้วย
ครับ
ECB นะคะก็คือธนาคารกลางยุโรปนะคะ
ครับ
EU หรือว่ากลุ่มสหภาพยุโรปทั้งหมดนะคะ27 ประเทศ
ครับ
รวมไปถึง IMF นะคะอันนี้คนไทยในอดีตโดยเฉพาะในยุคต้มยำกุ้งคุ้นเคยกันดีนะคะว่าแผนของ
ฮะ
IMF นี่ก็ต้องขึ้นชื่อนะคะว่ามีความโหดเพราะว่าเขาก็เจ้าหนี้ไงเขาก็ต้องการให้ลูกหนี้นั้นทำทุกวิถีทางในการเอาเงินมาคืนเขาให้ได้นะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจะทำอย่างไรแล้วก็จะลำบากเลือดตาแทบกระเด็นขนาดไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องของลูกหนี้ต้องไปดูแลกัน
ครับท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็เป็นความหวังเหมือนกันครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางผู้นำทางผู้บริหารของรัฐบาลกรีซออกมาพูดถึงเรื่องของความเจตจำนงต่างๆในการตั้งใจว่ากรีซก็ไม่ได้กะจะชักดาบนะตั้งใจจะใช้หนี้ทาง
ค่ะ
ECB ก็มองว่านี่ก็เป็นท่าทีที่ดีที่ผ่อนคลายเหมือนกันแต่24นี้เราก็ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้นนะคะเพราะว่าคือเท่าที่พฤติกรรมของกรีซที่ผ่านมานะคะเจ้าหนี้เขารีวิวแผนมาเรื่อยๆคือจริงๆแล้วเขาก็มีการพบกับเจ้าหนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าก็ประชุมเสร็จแล้วก็ไม่เคยได้รับข้อสรุปนะคะประชุมกันมาแล้วหลายเดือนแต่ว่าทุกครั้งที่พบเจ้าหนี้ไม่พอใจนะคะหนึ่งก็คือกรีซนั้นไม่สามารถที่จะกู้เศรษฐกิจได้เลย
ครับ ครับ
GDP ติดลบมาหลายต่อหลายปีแล้วนะคะตัวเลขของการขาดดุลงบประมาณเจ้าหนี้บอกว่าอย่าไปเกินเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะอย่าไปก่อหนี้เยอะนะคะตอนนี้กรีซก็ขาดดุลไป
ครับ ครับ
3.5% แล้วก็สถานการณ์ต่างๆนานาของรัฐบาลของกรีซก็ยังไม่ดีขึ้นนักนะคะก็ดูเหมือนกับว่าเป็นลูกหนี้ที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ว่าจะมีเงินมาคืนเจ้าหนี้ได้นะคะ
ครับ ครับดังนั้นแต่ละส่วนที่เขาพิจารณากันก็เลยจะมาพูดคุยกันใน Money Go Round วันนี้แหละครับว่าเรื่องของกรีซเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแล้วถ้าเกิดกรีซไม่สามารถที่จะชำระหนี้เกิดอะไรขึ้นต่อทั้งเรื่องของกรีซจากนี้คืออะไรและสิ่งที่จะกระทบมาที่ตลาดเงินตลาดทุนคืออะไรได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันช่วงต่อไปค่ะ
เบรกที่แล้วครับคุณผู้ชมเราพูดถึงปัญหาคาราคาซังของกรีซที่ตอนนี้ยิ่งกว่าถังแตกยิ่งกว่าล้มละลายอีกนะครับคุณผู้ชมมาถึงตอนนี้ที่คุยกันใน Money Go Round
ค่ะ
กรีซมีทางเลือกอะไรบ้าง
ถามว่าทางเลือกมีหรือเปล่าเนี่ยนะคะตอนนี้
มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า
มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่านะคะก็คงมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางนะคะบรรดากูรูเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะก็มองเห็นคล้ายๆกันนะคะว่ากรีซนั้นคงจะต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามนะคะแล้วก็ทดท่าทีที่เรียกว่าค่อนข้างจะแข็งกร้าวกับ
ครับ
EU แล้วก็ IMF ลงนะคะจริงๆแล้วเขาก็ลดลงเยอะนะตั้งแต่ก่อนที่
ครับ
จะเข้ามาดำรงตำแหน่งสำหรับทางผู้นำของกรีซปัจจุบันนะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นซ้ายจัดนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเข้ามานะคะเขาไม่แคร์ยูโรโซนไม่แคร์
ครับ
IMF นะคะเขาพากรีซออกไปอยู่เป็นอิสระได้แล้วก็จะต้องเจรจาหรือว่ายกเครื่องใหม่ทั้งหมดสำหรับสัญญาทาสหดโหดนะคะท่าทีเขาโอนอ่อนผ่อนลงและหลายๆคนก็บอกว่าก็คงต้องโอนอ่อนผ่อนลงต่อไป
อืม ครับ ครับ
ถ้า EU IMF หรือว่า ECB ต้องการอะไรหรือว่าต้องการแก้ไขสัญญาต่างๆนานาหรือว่าอาจจะต้องการให้รัดเข็มขัดมากขึ้นกว่านี้อีกกรีซก็ไม่มีทางเลือกนอกจากคำว่ายอมเท่านั้น
ก็ต้องทำเพราะว่าไม่งั้นจะมีผลคือเอาอย่างง่ายๆก่อนถ้ากรีซ
ค่ะ
ต้องออกจากยูโรโซนเนี่ยภาพหลักๆที่คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจได้โดยง่ายมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหคือมันจะถึงขั้น Skyfall ฟ้าถล่มดินทลายหรือเปล่านะคะทำไมโลกเศรษฐกิจเขาถึงกลัวกรีซมาตลอด
ฮะ
4-5 ปีปลายทางที่ไม่มีใครอยากเห็นเลยก็คือกรีซออกจากยูโรโซนนะคะแต่ว่านอกเหนือจากเส้นทางที่เรามองว่าทางแรก
ครับ
กรีซคงไม่ยอมจะออกนะคะเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการนอกจากเรื่องของเงินแล้วเนี่ยนะคะว่าคือถ้าไม่ยืมยูโรโซนจะไปยืมใครนะคะแม้ว่าจะมีข่าวว่าจะยืมรัสเซียยืมจีนก็ตามนะคะแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ก็เรียกว่าไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนัก
อ่า ครับ ครับ ครับคือทางเลือกสุดท้ายนี่คือออกจากยูโรโซนอย่างที่พูดไปเขาก็ต้องพยายามคือจะปรับอะไรในประเทศของเขาก็ส่วนหนึ่งแต่อย่างเรื่องของเงินครับตอนนี้กรีซมองหาพันธมิตรชาติอื่นๆกระทั่งรัสเซีย
ค่ะ
รวมกันถึงกระทั่งจีนตอนนี้เนี่ยหวังว่าจีนที่เคยมีการคุยและเจรจากันจีนจะให้เงิน 10,000 ล้านยูโรด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งก็ถือเป็นเงินมัดจำเพราะว่าเขามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนละครับจะมีเรื่องของท่าเรือต่างๆที่เกิดขึ้นที่จีนจะเข้ามาทำประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งนั่นหวังที่จีนหวังอีกเรื่องนึงก็คือ 50,000 ล้านยูโรนี่เงินขนาดใหญ่เลยนะครับของทางรัสเซียโดยที่รัสเซียเนี่ยเขามีโครงการท่อส่งก๊าซก็จะผ่านไปบริเวณชายแดนของกรีซลงไปถึงประเทศใกล้เคียงดังนั้นกรีซบอกว่าจะมาทำโครงการใช่ไหมขอเงินมายืมก่อนได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ขอยืมเงินก่อนนะคะ
เอามาใช้หนี้ก่อน
นั่นน่ะสินะคะอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะอย่างที่เราคุยกันไปนะคะคือหนึ่งก็คือต้องยอมนะคะในการที่จะรับเงื่อนไขทุกอย่างแล้วก็รับเงินช่วยเหลือก้อนใหม่ซะแต่โดยดียอมไปปฏิรูปประเทศจัดทำแผนขึ้นมาแต่โดยดีนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คิดกันไปเหมือนกันนะคะถ้ากรีซไม่ยอมเพราะว่าอีกด้านหนึ่งนะคะในแง่ของพรรคการเมืองอย่างที่บอกว่าพรรคนี้พรรคซ้ายจัด
ครับ ครับ
แล้ว คนที่อยู่ในพรรคก็ยังมีความคิดอยู่ว่างั้นก็ออกจากยูโรโซน
ออกเป็นออก
ออกเป็นออกนะคะกลับไปใช้เงินดรักมากกลับไปปฏิรูปเศรษฐกิจของเราจะไปลอยตัวค่าเงินอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปเราต้องการมีอิสระทางด้านการเงินและการคลังแบบเต็มรูปแบบนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าออกก็มีการวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะคะ GDP ของกรีซนั้นตัวเลขไม่สูงมากนะคะถ้าคิดเป็นสัดส่วนต่อ GDP ทั้งหมดของยูโรโซนก็สักประมาณคือไม่ถึง 1% ของยูโรโซนแทบจะทั้งหมด
ฮะ โอ้ อย่างนี้ถ้าฟังดูยูโรโซนเขาจะกระเทือนไหมฮะ
ยูโรโซนในแง่ของภาพเศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจจริงๆนะคะบรรดาผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าคงจะไม่กระเทือนหรอกก็ลองสัดส่วนแล้วนะคะว่าสัดส่วนน้อยมากแต่ว่า
ฮะ ครับ
คือสิ่งที่จะกระเทือนคือมันเป็นแง่ของความรู้สึกนะคะเป็นความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ความหวาดหวั่นเรียกว่ามันอาจจะทำให้เกิดความอ่อนไหวแล้วก็ความตื่นตระหนกตกใจนะคะคือกรีซถ้าออกได้หนึ่งที่เหลือจะมีใครออกอีกหรือเปล่านะคะคือกรีซไปนี่กรีซจะไปคนเดียวหรือเปล่า
อืม ครับ อ่า ครับ
คือถ้ากรีซต้องออกแน่นอนก็กลับไปใช้เงินดรักมานะคะไปลอยตัวค่าเงินอาจจะล้มละลายแต่ว่าก็ยังมีสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตเรื่องของค่าเงินของตัวเองจะไปฟื้นฟูกันอย่างไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องของการค้าการขายระหว่างกรีซในยูโรโซนก็อาจจะเป็นปัญหาอย่างมากในช่วงนั้น
ครับ ครับ อาจจะมีข้อจำกัด
ทั้งที่พึ่งกันอยู่เยอะด้วย
ครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้กรีซก็เป็นหนึ่งในหลายๆกลุ่มของสหภาพยุโรปที่อยู่ใต้ปีกของ
ค่ะ
EU ในการที่จะพาไปด้วยกันเป็นองค์คาพยพเดียวกันแต่ก็จะติดปัญหาตรงนี้แหละครับคืออย่างยุโรปเขารวมกันเป็น EU ใช่ไหมครับนโยบายทางด้านการเงินเขาก็จะมีธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า ECB ในการกำหนดนโยบายให้แต่ละธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่สมาชิกเนี่ยมีส่วนที่ต้องปฏิบัติตามแล้วก็ต้องสอดคล้องกันไปกับการดำเนินการดังนั้นอิสระหรือว่านโยบายที่อยากจะขึ้นอยากจะลดอยากจะปรับอยากจะทำมันก็ไม่ง่าย
ค่ะ ก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าคือการในการเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของยูโรโซนก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันนะคะเราต้องแยกส่วนที่เป็นยูโรนะคะหรือว่าตลาดร่วมยุโรปEU
ครับ
เนี่ยก็เป็นตลาดร่วมที่เรียกว่าเป็นตลาดเดียวแต่ว่าถ้าย่อยลงมาอีกใช้เงินสกุลเดียวกันเรียกว่ายูโรโซนนะคะอันนี้มีเพียงแค่19ประเทศตอนนี้ซึ่งกรีซเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะคือถ้ากรีซออกก็ออกไปใช้นโยบายการเงินการคลังของตัวเองนะคะแต่ว่าคือฝั่งของยูโรโซนจะเป็นอย่างไรนะคะในแง่ของเศรษฐกิจจริงคงกระทบไม่เยอะแต่ว่าในแง่ของความเชื่อมั่นกระทบเยอะแน่นอนที่เห็นนะคะว่าเงินยูโรคงจะอ่อนค่าลงมากตลาดหุ้นคงจะตกหนักไม่ใช่เพียงแค่ยุโรปแต่ว่าจะเป็นทั่วโลกเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลัวภาวะลูกโซ่
ครับ ครับ ยูโรโซนครับ ครับ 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 อืม ครับ อืม
ประเทศอื่นๆที่มีปัญหาจะเป็นยังไงนะคะไอร์แลนด์สเปนอิตาลีนะคะแต่คือถ้าสเปนอิตาลีมีปัญหาและต้องออกด้วยนะคะอันนี้สะเทือนเยอะเพราะว่าเศรษฐกิจก็ใหญ่อันดับ2อันดับ3
ครับ ครับ อืม เพราะว่าเท่าที่ดูในยูโรโซนเนี่ยก็ไม่ได้ป่วยแต่แค่กรีซประเทศอื่นๆเขาก็ยังไม่ได้แข็งแรงนะครับเพราะอย่างที่พูดไปกระทั่งพี่ใหญ่ในยุโรปใช่ไหมฮะสหภาพยุโรปอย่างอังกฤษตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากพอในการที่จะดึงหรือว่าชักลากคนอื่นเข้าไปขยับลงมาเล็กลงเป็นยูโรโซนอย่างที่บอกที่ใช้เงินยูโรเหมือนกันก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรก็ต้องยังมองซ้ายมองขวากันอยู่เลยครับ
นั่นนะสิคะคือดังนั้นนะคะแนวทางคือถ้ากรีซต้องออกจากยูโรโซนจริงๆนะคะ
ครับ
ระยะสั้นความตื่นตระหนกเกิดขึ้นทั่วโลกแน่นอนโดยเฉพาะทางโซนของยุโรปเองนะคะแล้วก็ยูโรโซนคงจะปั่นป่วนทั้งในแง่ของตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้นเศรษฐกิจจริงและที่สำคัญนะคะพอยูโรโซนสั่นคลอนขนาดนั้นโลกจะเป็นยังไงเมืองไทยจะเป็นยังไงนะคะกลับมาติดตามกันช่วงสุดท้ายของ
อืม ครับ อืม
Money Go Round ค่ะ
มาคุยกันต่อในเบรกนี้ครับหลังจากที่แหมฟังคุณวรินทร์มาศพูดไปใน Money Go Round ของเราบอกว่า คือกรีซมีทางเลือกไม่มากยอมตามเขาหรือประเทศปฏิรูปประเทศตามที่ทางธนาคารกลางยุโรปบอกหรือไปหาพันธมิตรใหม่ของเงินจีนของเงินรัสเซียของเงินคนอื่นดีไหมเอามาจ่ายให้เจ้าหนี้กลุ่มเดิมหรือ3ออกไปจากยูโรโซนซะเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นอิสระซะเลยอย่างที่เขาบอกทีนี้ถ้าออกจากยูโรโซนอาจจะเจอเรื่องของค่าเงินยูโรที่มีปัญหา
ค่ะ
เอาร้ายแรงที่สุดก่อนเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนะ
ค่ะ
ออกจากยูโรโซนแล้วมีปัญหาอะไรบ้างกับไทย
อย่างที่คุณบัญชัยบอกนะคะจริงๆแล้วเป็นไปได้น้อยมากเป็นสมมติฐานที่บรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์นักการเมืองทั่วโลกนะคะมองว่าเป็นไปได้น้อยมากนะคะเอาจริงๆก่อนเพราะว่าเรื่องของการรวมตัวของยูโรโซนนะคะก็มีเบื้องหลังมากกว่าเรื่องของการรวมตัวเป็นเพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องการเงินก็มีเรื่องของการเมืองเรื่องเป้าหมายที่จะทำให้กลุ่มยูโรโซนหรือว่ากลุ่มยุโรปนั้นเข้มแข็งเพื่อคานอำนาจมหาอำนาจอื่นๆของโลกด้วยนะคะดังนั้นถ้าจะปล่อยให้ล้มจะปล่อยให้มีใครออกอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะคะสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของความหวั่นไหวความตื่นตระหนกตกใจนะคะระยะสั้นๆอลหม่านแน่นอนนะคะปั่นป่วนแน่นอนทั้งตลาดการเงินนะคะค่าเงินยูโรคงจะอ่อนค่าลงไปอย่างหนักปัจจุบันก็เรียกว่าแทบจะ1
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ต่อ 1 ต่อดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ระหว่างที่เศรษฐกิจอเมริกาดูท่าทางว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆยุโรปหรือว่าค่าเงินยูโรนะคะในกลุ่มยูโรโซนแย่ลงเรื่อยๆแน่นอนว่ายูโรจะต้องอ่อนนะคะถ้ายูโรอ่อนดอลลาร์แข็งขึ้นมาเทียบกับเงินสกุลตรงข้ามดอลลาร์ก็อาจจะทำให้
ครับ ครับ
อ่อนลงนะคะแน่นอนว่าคือสกุลบาทไทยก็เป็นหนึ่งในสกุลตรงข้ามกับดอลลาร์ที่อาจจะเจอปัญหาภาวะค่าเงินอ่อนลงมาเหมือนกันนะคะจากทิศทางของตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดเงินยุโรปตลาดหุ้นก็คงตกกันทั่วโลกนะคะช่วงสั้นๆปั่นป่วนแน่นอนตลาดหุ้นฝั่งเอเชียที่ค้าขายกับยุโรปเยอะๆอย่างเช่นจีน
อืม ครับ ครับ อืม
ที่มีปัญหาอยู่แล้วนะตอนนี้ต้องดูจีนนะคะจีนก็มีปัญหาอยู่ก็อาจจะมีภาวะถดถอยลงไปหนักๆเหมือนกันแต่ว่านั่นคือภาพระยะสั้น
ครับ ครับ
ทุกคนก็มองว่าน่าจะมองดูภาพระยะกลางถึงระยะยาวนะคะอาจจะดีก็ได้หรือว่าอาจจะไปอีกด้านหนึ่งที่เขาเรียกว่าตัดอวัยวะรักษาชีวิตถ้ากรีซคือเนื้อร้ายแล้วกรีซออกไปได้สักทีนะคะจากยูโรโซนแล้วก็ที่เหลือเศรษฐกิจอื่นๆตอนนี้สัญญาณเขาดีขึ้นต้องบอกว่าข่าวดีก็มีบ้างนะคะในยูโรโซนอิตาลีก็เข้มแข็งขึ้นสเปนก็เข้มแข็งขึ้นนะคะไอร์แลนด์เขาก็จ่ายหนี้ของเขาเรียบร้อยของเขาแล้วนะคะโปรตุเกสก็ดีขึ้นคือตอนนี้ทุกคนพยายามรักษาตัวเองแล้วก็จากยาที่ให้ไปมีเพียงแค่กรีซที่มีอาการดื้อยามีอาการแพ้ยานะคะแล้วก็มีอาการไม่ขอรับยา
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อืม ดังนั้น
ชุดเดิม
ถ้าจะเจ๊งจะป่วยยังไงไปอยู่ข้างนอกวงดังนั้นภาพรวมของยูโรโซนก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ อาจจะดีขึ้นแล้วอย่างนั้นนะคะระยะกลางเสถียรภาพในเศรษฐกิจโลกอาจจะมีมากขึ้นเพราะว่า
ครับ ครับ
พายุที่เป็นพายุลูกใหญ่อย่างกรีซนะคะก็ผ่านพ้นไปได้สักทีนะคะต้องมองกันในแง่ของระยะยาวๆก็อาจจะไม่เลวร้ายไปซะทั้งหมด
ครับนี่คือส่วนที่กระทบถ้ากระทบชัดเจนอย่างที่บอกแล้วครับกรีซมาไทยก็คงในภาคการเงินหรือ financial sector เป็นสำคัญทางนั้นภาคเศรษฐกิจเรื่องของการค้าอาจจะไม่ได้เจอกันมากมายเพราะไทยค้าขายกับกรีซอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูที่เป็นไปได้มากหน่อยถ้ากรีซไม่ได้ออกจากยูโรโซนแต่จะเป็นว่าวันที่24นี้เขาจะคุยกันที่ท่าไหนไม่รู้ล่ะให้เงินกรีซเพิ่มช่วยเงินเพิ่มแผนรูปแบบใหม่ที่กรีซจะปฏิรูปอาจจะคุยกันรู้เรื่องแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อไปนี่คือแผนที่จะเป็นไปได้
คือ น่าจะเป็นไปได้นะคะก็คือกรีซก็จะมีลมหายใจต่อไปเขาบอกก็เหมือนจะต่อลมหายใจสั้นๆนะคะถ้าคุยกันได้กรีซก็จะมีเงินไปใช้หนี้บางส่วนสำหรับก้อนหนี้เก่าแล้วกรีซก็จะได้รับเงินกู้ก้อนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะนำไปจ่ายในการบริหารราชการแผ่นดินจะจ่ายเงินเดือนข้าราชการอะไรต่างๆนานาก็ทำไปนะคะเรื่องของปัญหากรีซก็จะสงบลงไปนะคะในภาพของความกังวลใจก็จะหายไปอยู่สักประมาณ
ครับ ครับ
2-3 เดือนนะคะ
โอ้โหลุ้นกันเป็นไตรมาสเลยนะ
ลุ้นกันเป็นไตรมาสคือสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะระหว่างนั้นก็พอซื้อเวลาให้กรีซเขากลับไปคุยกันในประเทศนะคะว่าจะร่างแผนปฏิรูปอย่างไรนะคะแล้วก็ปฏิรูปให้ได้ผลจริงๆอาจจะจำเป็นมาสู่เรื่องของการไปตัดลดค่าใช้จ่ายอีกนะคะหลังจากที่ลดมาเยอะแล้วก็ต้องลดอีกนะคะเรื่องของการปฏิรูประบบข้าราชการปฏิรูประบบเรื่องของการเงินการคลังในประเทศไปดูเรื่องของนโยบายการเงินการคลังต่างๆเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นได้กรีซต้องกลับไป
ครับ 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 ครับ
ยกเครื่องหรือว่าเรียกว่า reform ครั้งใหญ่
แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาให้โอกาสกรีซมาหลายรอบเหมือนกันที่จะเข้าไปปรับตัวเข้าไปจัดการเรื่องรัฐวิสาหกิจเพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้เพื่อที่จะยกเครื่องอะไรที่ไม่จำเป็นออกแต่ว่าประชาชนของกรีซตอนนี้ก็อย่างที่บอกความเข้าใจของประชาชนกรีซก็รู้สึกว่าแค่นี้ชีวิตก็แย่อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดลดเรื่องของการจ้างงานลดการขยายตัวทางเศรษฐกิจอีกมีปัญหาแน่นอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ล้มละลายอย่างชัดเจนแล้วน่าจะส่งผลสะท้อนกลับมาอะไรที่บ้านเราก็คือเรื่องของการดำเนินนโยบายการคลังโดยเฉพาะเรื่องกรีซนี่คือก็มาจากหนี้สาธารณะนี่แหละครับ
ค่ะชัดเจนเลยนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์เล่ากี่ครั้งก็ยังคงต้องเตือนกันได้เป็นเรียกว่าตำนานคลาสสิกนะคะปัญหาของการใช้นโยบายประชานิยมปัญหาของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวทั้งภาคของรัฐบาลและก็ภาคของประชาชนนะคะอยู่กันสบายอย่างมากนะคะประชาชนของกรีซตั้งแต่เข้ายูโรโซนก็เหมือนกับว่าได้กู้ในอัตราที่เป็นลูกหนี้ชั้นดีนะคะก็เลยกู้ใหญ่เลยลงทุนใหญ่เลยนะคะเกิดการกู้ยืมลงทุนขยายธุรกิจเกินตัวกันทั่วประเทศจนกระทั่ง
ครับ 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 ฮะ ครับ
มาถึงวันนี้ที่หนี้ระเบิดขึ้นนะคะดังนั้นนี่คือบทเรียนในการที่จะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในทุกภาคส่วน
ครับก็มองกรีซก็พูดถึง เหมือนคำพูดที่เขาบอกว่ามองละครแล้วย้อนดูตัวมองกรีซเนี่ยแล้วก็มามองเราเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยก็จะมีนโยบายที่เราเรียกว่าประชานิยมนั่นแหละครับบางทีมันให้ผลระยะสั้นให้ผลกับเรื่องของเกมการเมืองแต่ท้ายที่สุดพอระยะยาวนี้ดูอย่างกรีซนี่ก็โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคนกรีซลำบากนะคะคือนักข่าวที่เขาเข้าไปในพื้นที่นักข่าว
ครับ
BBC นะคะบอกว่าคือทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะจากที่เคยเดินเหินช้อปปิ้งกันเนี่ยนะคะก็ต้องมาต่อคิวรับอาหารฟรีบางคนถึงขั้นจะต้อง
ครับ โอ้โห ครับ
เรียกว่าเอาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเพื่อที่เป็นคนป่วยบางคนยอมเป็นเอดส์เพื่อที่จะได้ให้รับคูปองเรียกว่าเป็นฟู้ดสแตมป์จากภาครัฐนะคะความลำบากยากแค้นมีอยู่มากจริงๆการฆ่าตัวตายมีอยู่ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนดังนั้นไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในบ้านเรา
อืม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  อืม ครับ ครับแต่สัญญาณก็ชัดเจนว่ากรีซอาจจะไม่ใช่ประเทศสุดท้ายในโลกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะยังคงติดตามเรื่องของการเงินทั่วโลกรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมในชีวิตประจำวันที่นี่
ค่ะ
Money Go Round ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ